สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าป่ากันค่ะ ไปเดินป่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเส้นทางที่เราจะเดินค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเข้าป่า เราจะไปตามนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่ป่าคนในป่า มีเราคนเดียวนะคะ ไม่มีใครเลยเงียบมาก อากาศเย็นสบายดีค่ะในป่า ค่ะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เข้าป่ากันค่ะ นี่มาคนเดียวนะคะ
เดินมาเจอเห็ดป่าด้วยนะคะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดป่าชนิดนี้มันคือเห็ดอะไรทุกคนพอรู้จักไหมคะ
เราเดินมาเจอดอกไม้ป่าด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินป่าเรา มีดอกไม้ป่าสวยๆให้ดู แล้วเราให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เราไม่รู้ว่าเราเดินมาถึงนี่ได้ไง เราเดินมาถึง เนี่ยค่ะ ด้านหลังคือ เส้นทางถนนรถใหญ่ค่ะ ดูสิ ด้านหลังเรา เห็นรถวิ่งไหมคะ เราเดินมาถึงนี้ได้ไง เดี๋ยวเราให้ดูข้างหน้า เห็นไหมคะ เห็นรถวิ่งไหม ข้างหน้าค่ะ ถึงถนนรถใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันค่ะ